คันนี้เป็นคันแรกที่เรานำเอาเจ้า Xmax สามร้อย เวอร์ชันสองพันยี่สิบเอ็ด มาทำสี เพราะเขาอยากได้ล้อแม็กสีทองเบอร์นี้ก็เลยต้องจัดเจ้ารหัสใหม่ สองพันยี่สิบเอ็ด มาทำสีเลย ตรงหน้าเราคันนี้เนี่ย Xmax สามร้อย สีฟ้า Mini เป็นฟ้าที่ผมชอบมากเลยเพราะเป็นฟ้าที่มีความแบบนมนมขุ่นขุ่นมัวมัววินเทจเบาๆ สวยฟ้า Mini เป็นรถที่ลูกค้าเราสั่งทำขึ้นมาพิเศษ คันนี้เป็นคันแรกที่เรานำเอาเจ้า Xmax สามร้อย เวอร์ชันสองพันยี่สิบเอ็ด มาทำสี เพราะเขาอยากได้ล้อแม็กสีทองเบอร์นี้ก็เลยต้องจัดเจ้ารหัสใหม่ สองพันยี่สิบเอ็ด มาทำสีเลย อันนี้คือแบบคันแรกเลย เอาทัวร์ชมรอบๆคัน ประมาณนี้ พบกันใหม่กับ CPM Motorbike นะครับ ร้านมอเตอร์ไซค์แห่งแรกในพระประแดงและพระสมุทรเจดีย์นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ